ชมพู่ก็ทำไม่ได้ค่าตัวเรื่องเดียวสร้างหนังได้ทั้งเรื่องเปิดคฤหาสน์หรู อั้มพัชราภา รุ้นรีเทิร์นรักไฮโซโพกถูกปล่อยภาพหลุดเดินจับมือกันหลังเลิกได้หนึ่งเดือนผู้กำกับดังเท้งเถิดเทิงได้ออกมาเผยราคาค่าตัวของอั้มพัชราภากับอนันดาเอเวอริงแฮมต่อหน้าสื่อมวลชนหลังทำพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จแถมงานนี้ยังถือว่าเป็นการหวนคืนจอเงินอีกครั้งของอั้มพัชราภาในรอบเจ็ดปีอีกด้วยเท้งเถิดเทิงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยมีการเปิดค่าตัวของอั้มพัชราภากับอนันดาเอเวอริงแฮมว่าค่าตัวน้องอั้มนะสร้างหนังได้หนึ่งเรื่องส่วนค่าตัวอนันดาซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลังพร้อมรถด้วยอีกต่างหากก่อนเท่งเถิดเทิงจะพูดแซวตัวเองในเรื่องค่าตัวว่าค่าตัวของผมไปปลูกกระท่อมได้หนึ่งหลังเรียกว่าค่าตัวไม่ธรรมดาเอาซะเลยเรียกว่าแฟนคลับยังคงติดตามแถมมีลุ้นจนต้องรอฟังจากปากดาราสาวซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาไชยเชื้อหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มไฮโซพกประธานวงพรประภาแม้จะคบหาดูใจกันมานานห้าปีอั้มพัชราภาได้เปิดใจถึงการยุติความสัมพันธ์กับไฮโซโพกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบธันวาคมปีที่แล้วสาเหตุการใช้ชีวิตและทัศนคติไม่ตรงกันซึ่งเป็นปัญหาของทั้งคู่มาตลอดสาเหตุที่เลิกเป็นเรื่องเดิมๆไม่มีเรื่องการหึงหวงไม่มีเรื่องผู้หญิงและไม่อยากเกลียดกันไปมากกว่านี้เหตุมาเกิดเมื่อเพื่อนไปเที่ยวผับที่เอกมัยเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วไปเจอไฮโซโพกก็มาเล่าให้ฟังเป็นการคุยกันเฉยๆแค่ในกลุ่มเท่านั้นว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษดูแลทุกคนอยู่แล้วแต่เรื่องไปล่วงรู้ถึงหูพี่เอสุภาชัยด้วยความที่เป็นคนที่รักและห่วงใยอ้ำมากปกติจะรู้ว่าจะไม่คุยไม่บอกพูดไม่ได้เลยกับพี่เอรู้ว่าพี่เอเป็นคนน่ารักมากแต่พูดไม่ได้เลยเรื่องนี้ด่ากับพี่เอทุกชั่วโมงว่าอย่าคิดว่าทุกคนเป็นเพื่อนไปหมดพอเกิดเรื่องพี่เอก็นัดขอโทษกับน้องแมทจริงเพราะเป็นเรื่องของพี่เอที่ต้องเคลียร์ส่วนอ้ำแค่บอกว่าไม่มีอะไรไม่รู้เรื่องเลยทุกวันนี้อ้ำอยู่ได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองได้ถ้ามีแล้วดูแลไม่ได้ปวดหัวก็เดิมไม่เอาดีกว่าทุกวันนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วและก่อนหน้านี้ซุปเปอร์สตาร์ดังอั้มพัชราภาไชยเชื้อกับไฮโซโพกประธานวงขณะทั้งคู่จับมือเดินเล่นริมถนนชิวๆแต่นั่นเป็นรูปที่ก่อนที่จะมีข่าวเลิกกัน